พวกเองจะไปไหน
ทุกคนระวังตัวนะ
ไปจับตัวนางเชวามาไป
ม่านทอง ระวังตัวด้วยนะ
ถ้าเราไม่หนีเราตายแน่
แล้วเราจะหนียังไง
มา มาช่วยกัน ไป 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 โอ้ยปล่อยไงเฮ้ย ไปเชวาเฮ้ย
เสียงปืน
มีคนสู้กันอยู่แถวนี้
ดู
ไป เฮ้ย ผา นาตาชา
เดินดีๆสิ
ไป ม่านทอง ม่านทอง เฮ้ย เฮ้ย
ไปหนีแล้ว เชวารีบไปช่วยพ่อแล้ว
เฮ้ย
มาทำไมเนี่ย
เอวา
นี่พ่อ คุณเป็นอะไรไหม
ผมไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วย
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ผมก็แค่ ทำเพื่อหัวใจของผมเนี่ย
bugaboo inter